โอเค สวัสดีครับ วันนี้แปลกที่แปลกตากันหน่อยนะครับ วันนี้ผมมาเยือนที่ร้านนะครับ เอ็น บี ซี Service นะครับ ถามว่าร้านนี้ คือร้านอะไร ร้านเป็นร้านขายเกี่ยวกับน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีพวกอะไหล่ มีพวกยาง มีครบทุกอย่างอะนะครับ ร้านนี้เป็นร้านดังใน TikTok นะครับ คนตามเป็นแสนนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมอะขี่ผ่านตรงนี้ทุกวันเลยเว้ย ผมก็หาร้านเขาว่าร้านเขาอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้ แต่ผมขี่ผ่านเพราะว่าผมจะขี่จากมหาชัยแล้วก็เข้าไปทางเส้นบางบอนใช่ไหม ร้านเขาก็จะอยู่ระหว่างปั๊มปตทอ่ะกับ กับอะไรตรงนู้นอะ คือถ้ามาจากมหาชัยอ่ะนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือติดถนนใหญ่เลยนะ ก่อนถึงปั๊มปตทนะครับ เอ็น บี ซี Service นะครับ ร้านนี้เขามีน้ำมันเครื่องโมตุลนะครับ น่ะ อยู่ติดกับไทยวัสดุนะครับ เลยอยู่อยู่ระหว่างไทยวัสดุอ่ะอ่ะไทยวัสดุกับปั๊มปตทนะครับ นี่อยู่ระหว่างกลางก็คือตรงนี้ นะครับ เนี่ยมาถ่ายน้ำมันเครื่อง คือปกติอ่ะจะสั่งออนไลน์ใช่ไหม แต่ทีนี้ผมอยากจะเปลี่ยนเลย แล้วมันหาร้านที่มั่นใจไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่รู้โมตุลว่าของปลอมมันก็เยอะนะครับ แต่ร้านนี้เขาเป็นตัวแทนนะครับ เขามีใบทรงใบเซอร์อะไรเรียบร้อยนะครับ เขามีทั้งยาง มีทั้งอะไร มีหัวท่งหัวเทียน มีหมดเลยอะนะครับ ผมก็มั่นใจเขาในร้านนี้นะครับ คือไม่ได้ร้านไม่ได้ให้ค่าโฆษณานะ อันนี้มาเองนะครับ แล้วก็ถ่ายเนี่ยไม่ได้บอกเจ้าของร้านด้วย ถือวิสาสะถ่าย แต่ว่า เรามา ถ่ายตามเขาเรียกว่าอะไร เรียวๆอ่ะนะครับ ถ่ายแบบจริงๆอ่ะนะครับ ก็มาถ่ายตัว อ่า น้ำมันเครื่องของโมตุลนะครับ เป็นตัวท็อปของเขาก็คือตัว เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ นี่ยางพิลาลงพิลาลี่ มาเปลี่ยนกันได้นะครับ ใครอยู่ใกล้ๆแถวบางบงบางบอนนะครับ หรืออยู่มหาชัยขี่รถมาประมาณ ไม่เกินสิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ยางพิลาลี่ปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่ปีเก่านะ นี่มีให้เลือกกันนะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ก็พร้อมนะครับ แท่น ถอดยางมีหมดนะครับ ตั้งส่งตั้งศูนย์นะครับ แล้วก็นี่โมตุล โมตุลที่ร้านนี้ เท่าที่ผมดูนะ มีทุกเบอร์ มีทุกอ่าทุกรุ่นนะครับ ที่เขาที่โมตุลผลิตอะนะครับ มีหมดนะครับ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก สเปรย์หล่อลื่น น้ำยาหม้อน้ำของโมตุลมีหมดเลย น้ำมันโช้คมีหมดเลย ใครสนใจก็เข้ามาได้ หรือว่าทักไปที่ เพจ Facebook เขาก็ได้ เขาก็มีชื่อก็ลอง น่าจะ ชื่อ เอ็น บี ซี Service นี่แหละนะครับ แต่ตรงเนี้ยเขาใช้ชื่อว่า เอ็น บี ซี Service บางบอน แต่ว่าจริงๆเขาก็อยู่ตรงแถวๆโพแจ้เลย โพแจ้ วัดโพแจ้มานิดเดียวนะครับ ก็นี่มาใช้ มาถ่ายตัวนี้เลยนะครับ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ หมูตุ๋นน้ำแดงนะครับ คือก่อนหน้านี้คลิปก่อนๆที่เคยรีวิวไปก็คือใช้มาหมดแล้วนั่นแหละ แต่ว่าไม่เคยถ่ายให้ดูนะครับ มีแค่ตัวสกูตเตอร์ Power แอล อี นะครับของโมตุนเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนั้นที่ผมใส่มันเป็นเบอร์ สี่สิบ ไงนะครับ มันเป็น เอ็ม บี แต่ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ ทู นะครับ คือใช้งานหนักก็ต้อง ต้องขยับเบอร์ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็นี่มีหมดหัวทงหัวเทียน ผมก็ได้เลิกแล้วล่ะเปลี่ยนหัวเทียนแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะต้องมาโดนนะครับ แล้วก็แวบๆสีส้มๆนั่นเล็บโซแน่เลยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าโดนผมแน่นะครับ เล็บโซนู่นตัวนู้นนะครับ อยากลองอยู่แล้วเพราะว่าเล็บโซตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องกรุ๊ปสี่นะครับ เป็น พี เอ โอ นะครับ ลื่นจัดๆนะครับ แต่ว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่แต่มันก็สมราคานะครับ ก็อย่างที่บอกใครสนใจจะมานะครับ มาได้ร้านนี้บริการดีโอเคเลย นี่ที่ผมมาแต่เช้าตู่แล้วก็แล้วก็มีลุงมาต่อคิวผมคันนึงนะครับ นี่ร้านเขาอยู่ก่อนถึงปั๊มปตทนะครับ ถ้ามาจากบางบางบอนก็คือกลับรถมาเลยวัดโพแจ้มานะครับ ถ้ามาจากมหาชัยก็ก่อนถึงปั๊มปตทนะครับ เลย เลยวัดมานิดเดียวนะครับ ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ก็หลังจากถ่ายเสร็จถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับ ผมแนะนำให้ทำแบบนี้ คือ reset trip มันของเก่าเนี่ยผมใช้ไป สี่พัน กว่าโลเลยนะ นี่ผมจะ reset มันให้เหลือศูนย์แล้วเราก็จะได้จำได้ว่าหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยเราเวลาเรากดเข้ามาดูในทริปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราใช้ไปกี่โลนะครับก็โอเค เดี๋ยวกลับไปวิ่ง LINE MAN ที่บ้าน แต่ผมต้องกลับไปบ้านก่อนไปทำอีกสองอย่างที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ตอนนี้ถึงบ้านแล้วแล้วก็วิ่ง LINE MAN มาได้ สี่ห้า ตัว ก็ใช้ระยะทางไป เจ็ดสิบ กว่าโลนะครับ รวมที่กลับจากร้านนะ แล้วก็วิ่ง LINE MAN ไปประมาณ ห้า ตัวหรือไงนี่แหละนะครับ ก็อ่ะกลับมาบ้าน สิ่งที่กลับมาบ้านก็คือ น้ำมันเครื่องอย่างเดียวสำหรับผมมันไม่พอแล้วนะครับ มัน มันติดไปแล้วมันใช้จนติดไปแล้วอ่ะนั่นคือโอเมก้านะครับ เก้าศูนย์เก้า แล้วก็ อ่า Mos ทู shooter ของ Liqui Moly นะครับสองตัวนี้ผมจะใส่ทุกครั้งนะครับ หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่ว่าคุณจะใช้น้ำมันเครื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเติมสองตัวนี้ แม่งสุดยอดแห่งความลื่นแล้วก็ปกป้องถนอมเครื่องยนต์เครื่องนิ่ง เดินเรียบไม่มีสั่นนะครับ จอดติดไฟแดงไม่มีแบบกระจกสั่นกึกๆไม่มีนะครับ มันทำให้เครื่องเรียบๆเลยนะครับ นี่ให้ดูก่อนนี่สีแดงนะเห็นไหมมันเครื่องนะครับ บางคนน่ะ บอกว่าพี่ผมไม่กล้าใส่ว่ะพี่พี่แนะนำผมเข้าใจว่ามันดีแต่ผมไม่กล้าใส่พี่ใส่ผมเห็นหน่อยมา เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ตอนตอนตัดไอเนี่ยพวกซองพวกขวดไอพวกเนี้ยระวังมันกระเด็นลงไปในในรูที่ไอใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องนะครับ มันเป็นพลาสติกเป็นยางอ่ะเป็นฟอยล์อลูมิเนียมอ่ะนะครับ ถุงอ่ะ เนี่ยมันจะข้นมากนะครับ อันนี้เป็น เก้าศูนย์เก้า นะครับ Omega เก้าศูนย์เก้า ตัวนี้นอกจากผสมในน้ำมันเครื่องได้แล้วยังสามารถเอาไปผสมในน้ำมันเฟืองท้ายได้ด้วยนะครับ แต่ใช้นิดเดียวประมาณ หนึ่งหรือสองมิลลิลิตรพอนะครับ ก็ต่อไปก็ตัวเนี้ยตัดต้องระวังนะ เพราะว่าเวลาตัดแล้วมันจะกระเด็นนะครับ เอาออกห่างๆหน่อยเวลาเวลาจะตัดอะเวลาจะตัดเติมอะนะครับ บางทีมันกระเด็นเข้าไปในจังหวะแม่งใครไม่ จะไปเกิดคือจังหวะถ้ามันพอดีอะลงไปในเครื่องอะไรก็เรียบร้อยอะนะครับอ่ะตัดแล้วแบบบีบให้ดูเลยนะครับ น้ำตัวนี้มันจะเป็นสาร Mos ทู นะครับ Mos ทู shooter นะครับ เป็นสารเคลือบเครื่องยนต์นะครับ ช่วยถนอมทำให้เครื่องยนต์ของเราอ่ะเดินเรียบแล้วก็ คือมันดีอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ผมไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับสเปคที่เป็น Data Sheet เท่าไหร่ มีแต่ feel ความรู้สึกนะครับ ที่ว่ามันใช้แล้วดีแล้วก็จะมาแนะนำนั่นแหละประมาณนี้ นี่ก็ใส่กันให้เห็นเห็นเลยสำหรับน้องคนนั้นที่บอกว่าผมไม่กล้า คือน้องเขาไม่กล้าใส่ ผมก็ใส่ให้ดูเลยนี่นะครับ โอเค หลังจากใส่แล้วก็ ถ้ามีกรวยแบบเนี้ย มันจะใส่ง่าย แต่ว่าก็ต้องรอให้มัน มันใช้เวลาหน่อยกว่ามันจะไหลลงไปหมดนะครับ มันก็จะเหลือคากรวยอยู่นิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับ ก็เสร็จแล้วก็เอาทิชชู่ทำเช็ดทำความสะอาด ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะ มันติดกรวยอยู่แต่ทำไงได้อะไม่งั้นมันก็เทลำบากอะนะครับ ก็หลังจาก เติมอะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ติดเครื่องเดินเบาไว้สักห้า ห้านาทีก็ได้ นะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันมันเข้าไปผสมกันก่อนที่เราจะใช้งาน ไม่ใช่เติมเสร็จแล้วขี่บิดออกไปเลยนะ แนะนำว่าให้สตาร์ทเครื่องเดินเบาไว้หน่อยนะครับ นิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ หลังจากนี้ก็จะลื่นๆเลย ถามว่าเซตนี้ที่ผมใช้เนี่ย ผมวิ่งรถหนักๆด้วยนะ วิ่งไลน์แมนวันละร้อยกว่าโลถึงสองร้อยโลนะ อยู่ได้ระยะของมันเนี่ย เอาง่ายๆอยู่ได้ถึง ห้าพัน โลค่อยเปลี่ยนถ่ายเลยนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้แหละ ใครชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ ง่ายฝากกดติดตามด้วย กด subscribe กดหัวใจ กดให้หมดเลย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ